แม่หนูไปล้างมือก่อนเด้อ
รู้สึกว่าปลาเถานี่
แม่หนูไปล้างมือก่อนเด้อ แม่หนูไปล้างมือตรงไหนก่อนเด้อ
มาสวยเด้ เอองานไปได้เศร้าไหม มาอย่างนี้4 โมงหรอ
ต้องเบียงให้ลงฟรีจ้ะ
เอามา
ตอนนั้นหา
แย่ให้เพื่อนหน่อยเนาะ โอ้ยบักจ่าดำ ว่าติดดอกเขาตึก เขาเจ้าตึกหมักเลยเลยซุ่ม
บ้านนั้น พูดแม่นับไปบ้านที่บุญนะ
เดี๋ยวมาตำแหก็จะเบิ่มเบิ่มเยอะ
โอ้เอาแล้วเอา โอ้คุ้มเราเงิน200นั่นน่ะ นั่นน่ะ
นั่นเด้
ได้แล้วตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ยตัวละโลกว่าคนละ
ว่าได้กินแปรทรายดอกเฮา
แม่แล้ว
นิ่นนิ่น
ไม่ติดขาคนละไว้น่ะคนละ น่าเด้อ
หาพยผลก็บ่เห็น
ลากบ้านถือปลาได้แล้วพบเรื่อง
นี่พยายเสียกินเงินโอ้ยแม่ ยับขึ้นมาลูกยับขึ้นมามันดำเห็นบ่นั่นน่ะ
นี่ปลาอยู่ซื้อรักกี่ดีเนี่ยคน
ขาดำมัน
เถือปลา
มันบ่ไปมันน่ะ เอาใครใครเลยกินว่าเปลี่ยน เออล่ะนั่นตองตองไปอ้วนขาดเอาเลยตองนั่น แก้วนั่น บ้านใส่ของไปอ้วนนั่น
โอ้แก้ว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 
เอาออกขึ้นมาแก้วขึ้นทั้งโคกเออ
ไปบ่จักนี่เดี๋ยวเราก็มา ธรรมสันเจ้าโทษเจ้าจกกดเอาเบอร์โทรโทรหาเรา
ไปเจียนี่เจียมาเป็น
เอาจดเอาจดเอา
อาศัยบักตองอย่างเดียวถึงถุง
ลากไปเจ๊ เจ๊
โอเคโอเค
ลากไปลงชื่อมองรักยี่ดีน่ะ
อืมตรงนั้นน้ำหน่อยๆนึงเนาะ นี่มันน้ำหลายโพด เอาแล้วบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้น้ำไทบ้านใช้ไสบัดนี้
เดี๋ยวนี้เขาเปิดน้ำบาดาลไปใส่
น้ำบาดาล
ว่ามื้อนี้เขาปล่อยน้ำบาดาล ไม่ได้เป็นไรเลย แง่หนูเปิดจนเต็มอ่างเต็มโอ่งเต็มไปหมดแล้ว
เต็มแล้วล่ะมื้อเช้านี่เปิดเต็มใบแล้ว
เอาไว้ ให้น้องเลยน้องเฮ็ดหน้าจอแตกวันนี้เขาเลยว่า พอสิมาขามึง วันนี้ เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นใจสั่นเหลียงหมดแต่คำซอยกัน อีนี่เป็นคือกันเลยกับใบยุคันมันเครียดค่ะคันมันยานนะคะ
ฮะอย่าเนี่ย
ย่านพอตี มึงเห็นโทรศัพท์ อันนั้นสามขึ้นเลย เอาไปเอาเมื่อวานทุกคนบ้านใจแบบหลายแม่ บ้านสีว่านแหแตกที่มัน
ขึ้นสอง
พ่อใหญ่เสียสีน้ำเงินแม่เฒ่า
ว่าแม่นรถแต่ว่าสิ
มาเว้าเถอะน้ำหลายปานนี่มันบ่ได้ดอกปลาเห็นบ่นี่อ้ายเสียสีน้ำเงินตึกสามรอบแล้วยังทันได้จักโตอยู่นี่
มันเลียนไปอยู่พุ่นแล้วหมองคนบ่อยู่พุ่นแล้วเนาะ
นั่นพ่อใหญ่นั่นได้แตาปลานิ่นแม่ตองนั่นแม่แล้วเราจะอยู่หันแม่
แล้วแต่คนไงเนี่ยบ่พี่แพ้ยากแล้วเอา
อืม
พี่แพ้ยาก กินละ
ปลามัน
เดี๋ยวมาหากินคนบ่ให้ข้างหมอทา ของให้สิจ้าพัวอยู่
นั่นไหมพ่อใหญ่นั่นไหมเอาดีไหมเอาอีกแล้วนั่นไหม
นั่นแม่พ่อใหญ่นั่นแล้วเอามันเป็นยางไปตื้อกลางๆน้ำพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่เสียสีน้ำเงิน
สลัดนะเข้าใจว่านั่น
วันบาทได้ได้บาทนั่นไหม
มันเป็นหม่องเลยอยู่หั่น
มัน
มันไปลงหม่อง
คนมาชุ่มดูสิมันเยอะมากเดี๋ยว
อ้วนก็มุดแล้วนะอ้วนถือแล้วบ่เนี่ย ตัวใหญ่
มันอยู่มองเลยแหละมันบ่แล่นนี่ปลานี่ปลานี่
โอ้ยมาได้ว่าทบตะกี้แต่เนาะ ได้ปลาอยู่นอกแหวะนี่แม่
ผู้อยู่กลางๆได้ตัวใหญ่เนาะ
หยัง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 มาพี่เร็วพี่ตันนี่พี่ เอาพี่เร็วเร็ว
นั่งน้ำตาบ้านไปเลยเร็ว
เอาพี่มานั่งรอแม่วีพี่เร็ว พี่มาเบิ่งเห็นไอ้ตันอยู่นั่น นั่นแหม่ไอ้ตันนะไอ้ตันอยู่หนองนั่นนะ
ไอ้ตันมันปลาเลยตัน นั่นแม่นั่นไอ้ตัน
น้องมันได้ปลา
ตัวไป
เออ
ตัวไงไม่ถูก
คุ้มแล้วเงิน200 บาทหากำไรบาทเนี่ย
ได้สามตัวเลย
เออ
ไอ้สามตัวแล้ว คุณไปนั่งข้างคุณ ต่อไปกัน
มันก็เอาขึ้นมาเลย
เอาเหีย
มันอยู่ในแหมันเนาะมันลากมาทางแหไหม
ปลาเห็นเอาดอก
ยิกหัวไว้
เป็นกระจอยอยู่ตัวปลา
บ่จอยดอกมันอ้วน
เอาทุกปุ๋ยสูบไปแล้วพะยเตี้ย
ปลานั่นปลาหลุมมันเป็นจังซี่ล่ะ
แมนสามตัว
พอแล้วพอแล้ว
สามตัวละที ว่า นั่นเด็กพระเตี้ยเป็นนางนางนี้อยู่หันเลย
กีตันมาเขาโฮมมันสิขาย มาเร็ว
หลายหน่อยนะ
อยู่ห่างหลังมันไปใส่
ขึ้นมานี่